มาตามกันต่อนะครับ วันนี้ช่วงบ่ายเราจะไปแจกถุงปันสุขนะครับผมอยู่ที่ตำบลกุดหวายอำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับผม
มาเขตนี้มีแต่ต้นไม้เลยมีแต่ดบเลย
ก็ทั้งหมดที่เราได้ร่วมแจกตั้งแต่เช้าบ่ายก็มีทั้งหมด สี่สิบเอ็ด ชุดนะครับผมลงในพื้นที่ตำบลยางตำบลกุดหวายอำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงผู้ป่วยที่ยากไร้นะครับ มาดูบรรยากาศแต่ละคนนะครับ ก็ตอนนี้ทางอบตกุดหวายเขาเป็นคนเลือกนะครับให้ อ่าได้รับการช่วยเหลือนะครับ แต่ละพื้นที่ของแต่ละหมู่บ้านนั่นเองนะครับ นี่ฮะก็เนื่องในวันนักข่าวนะครับผมทาง
อ่ะอันนี้เรามี อ่ะยายมองเห็นไหมคะยายจับอ่า
สมาคมสุรินทร์นิวสมาคมอัสดิน
อ่าจับใส่มือค่ะคุณยายอ่า
และชมรมผู้สื่อข่าวจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ได้มาร่วมกันทำบุญนะครับผม
อ่าพวกเรามาจากสมาคมสุรินทร์นิวมีเงินของสมาคมอัสดินและสมาคมสุรินทร์นิวร่วมกันนะคะ
นี่ฮะ ก็เอาของมาช่วยเหลือนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับผม
เรามาเยี่ยมคุณยาย เรามาดูแลคุณยายให้กำลังใจคุณยายค่ะ
ไปดูบรรยากาศกันเลยนะครับ
ค่ะ อ่ามันมีลูกหลานมาเยอะแยะเลยอ่ะเชิญพี่พี่ๆอสมมาถ่ายรูปด้วยกันค่ะ
เออพี่เอา
มามามา
โอเค
ยายมองกล้องไหมยาย
เดินได้ไหมคะ
ไหวอยู่ไหวอยู่
ไหนพี่โจ้ล่ะ
อาพี่โจ
แล้วเอาตอนสนุก
ไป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 
ได้มีรูปของเขาไปมอบ
ช่างตูนช่างตูนบ้านมาเลย
มาลุงมาลุง ถ่ายรูปหน่อย
สู้เด้อยายเด้อ
ครับสา
โอ้หนึ่งมา
เจ็ดปีแล้วโอ้แต่ ตัวเขา นี่เข้าไป
นี่เด้อเป็นอ่าของที่เอาไว้ใส่ไว้ซื้ออยู่สีกินนะครับนิดๆหน่อยๆอย่าไปถิ่มเด้อ
อ่าพวกเรามาจากทีมข่าวสุรินทร์นิวนะคะ ร่วมกับสมาคมอัสดิน และก็สมาคมสุรินทร์นิวนะคะอ่าวันนี้พอดีเราจัดงานวันนักข่าวนะคะ เราทำบุญเราก็ได้ร่วมอาของมาบริจาคตั้งแต่ตำบลยางแล้วก็ไล่มาที่ตำบลกุดหวายนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเราก็จะจบที่กุดหวาย <laughs> แต่กุดหวายเรามีทั้งหมด สิบเจ็ด รายค่ะ
เราได้มาทำบุญเรามามาให้มอบของให้ยาย
มามามาพี่กันนิก
เจ็ดสิบสองแล้ว
ยายติดเตียงนานหรือยังอะคะ สองปีแล้วอ๋อก่อนหน้านี้ก็คือเดินได้ปกติ
ยาย นี่อย่าไปทิ้งเด้อ
ร้อนไงอากาศมันอ้าว
มันกระเดาอ่ะมันกระเดา เอ๊ะตรงซาตุ้มมันเกขเมรเลยยังงงเลย
เอ๊ะทาตุ้งกันนะทุ่งอะไรนะทุ่งตุลาเนาะ
เอ๊ะเอ๊ะเขมรมันงงไม่อยู่
เขาชายแดนเนาะ
ตาหยวกตาหยวก
มาเขตนี้มีแต่ต้นไม้เลยมีแต่ดบเลย
มันจะดบเลยดบเลย
โอ้อยู่สองตายาย
ตายาย ตาสวัสดีค่ะยายสวัสดีค่ะ
คุณตาคุณยาย
ยายยายมานั่งทางนี้ด้วยกันกับคุณตาได้ไหมคะยายลุกได้ไหม
อ๋อยายอยู่นู่น นี่คุณตาอยู่นี่นะฮะสมาคม
อ๋อ
สมาคมอัสดินแล้วก็สมาคมสุรินทร์นิวส์ก็ร่วม
หนึ่งสอง
ทีม
อายายมานั่งนี่
ข่าว ครอบครัวข่าวสุรินทร์นิวนะฮะ
ค่อยๆเดินค่ะยาย
โอ้เดินไม่ได้
ได้ยินหมดเนาะตาโอ้แปดสิบหกแล้ว
ได้หรอก
แปดสิบหกปี
แล้วคุณยายล่ะครับ คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วยาย
ยายไม่ได้ยิน
ยายอายุ
ยาย
ยายไม่
แปดสิบ
ไม่ได้ยินโอ้
ได้ยิน
หูตึงหูตึง
อ่าแปดสิบ
แปดสิบกว่าแล้ว
โอ
แปดสิบ
แปดสิบเท่า
้
กว่า
ไหร่ประมาณแปดสิบ
ตาแปดสิบหกยาย
วันนี้เราจัดงานวันนักข่าวนะคะ คุณตาคุณยายเราก็เลยมาทำบุญกัน
อืม
ชวนทีมนักข่าวมาทำบุญเราก็เลยได้นำสิ่งของมาเยี่ยมคุณตาคุณยายค่ะ โดยทางอบตเป็นคนเสนอชื่อ ให้คุณยายเนาะให้พวกเราได้มาเยี่ยมคุณยาย วันนี้มีกำลังใจเล็ก ๆ น้อยๆจากพวกเรามาฝากคุณตาคุณยายนะคะ
อืม
อ่าขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
อืม
อ่าขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ
กรรมดีๆอยู่กับลูกกับหลานโดดๆเด้อตายาย
เดินเดิน <laughs> ยังมีคนอยากดูแลอยู่อบตก็ดูแลเรื่อยๆ
เออครับผม นี่นะครับ
น้ำตรงทุกอย่าง โอ้
มาเลยตะขอ
อายุเท่าไหร่คะ
ก็ปสศูนย์สองอ่ะ
ศูนย์สองอ๋อ มาเข้ามาค่ะพวกเราเข้ามาค่ะ
เอาเอา
บ้ามา
มามามาครับ
มามามา
ไปเอาทั้งคุณ
มาทาง
หมดเลย
อันนี้
ครับนู่น
เออ พูดพูดหน่อย
อ่าอันนี้คือเป็นซองเป็นถุงปันสุขนะคะ จากพวกเราชาวสมาคมอัสดิน แล้วก็สมาคมสุรินทร์นิวแล้วก็ร่วมกับทีมข่าวสุรินทร์นิวนะคะ วันนี้เราจัดงานกิจกรรมวันนักข่าวประจำปี หกเจ็ดอะค่ะ เราก็เลยได้ชวนกันมาทำบุญที่พื้นที่ตำบลยางและก็ตำบลกุดหวายนะคะ เราก็จะมีถุงปันสุขมามอบให้จากตำบลยางอ่าแล้วก็มาที่นี่ตำบลกุดหวายซึ่งมี สิบเจ็ด จุดอะค่ะ สิบเจ็ด เคส สิบเจ็ด ราย ซึ่งเราได้ประสานงานผ่านทางอบตกุดหวายนะคะ ให้ทางอบตช่วยคัดเลือกเคสที่ต้องการได้รับความช่วยเหลือจากพวกเรานะคะ เราก็มีของเล็กๆน้อยๆที่จะมาร่วมเป็นกำลังใจให้นะคะ ค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
อ่ะขอบคุณหลาย
ขอบคุณครับขอบคุณครับเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ซันขอบคุณครับพี่ซัน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับเออ
อย่าทิ้งเด้อซองนี้อย่าทิ้งเด้อ
ซองเก็บไว้เด้
มามาอีกเด้อครับมาอีก
อ
มาอีกยังยังยังเหลืออีกหลายราย
อ๋อ
ของไอ้
ค่ะงั้นเอาไว้รอบหน้าแล้วกันเนาะไทยกันค่ะ
น้องได้โอเค